จ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ ไปกันที่คู่ของแชมร็อคโรเวอร์สนะครับพบกับวอเตอร์ฟอร์ดซึ่งก่อนเริ่มเกมนี้แชมร็อคโรเวอร์สนั้น หนึ่ง สกอร์เสียหายต้องไปลุ้นเม็ดสองด้วยกันนะครับซึ่งต้องบอกว่าผลงานทั้งคู่นั้นค่อนข้างที่จะสวนทางกันนะครับทางฝั่งของแชมร็อคโรเวอร์สนั้นพวกเขาผลงานโดดเด่นมากๆนะครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก ห้า นัดหลังสุดนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดบุกไปแพ้โบฮีเมียนมาศูนย์ประตูต่อสองโดยที่แชมร็อคโรเวอร์สก็ยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมี สี่สิบห้า คะแนนด้วยกันส่วนฝั่งของผู้มาเยือนนะครับอย่างวอเตอร์ฟอร์ดชนะเกมเดียวจาก ห้า นัดหลังสุดหนักไปทางเสมอนะครับเสมอถึง สาม เกมแล้วก็แพ้ไปเกมเกมหนึ่งครับเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอเชลบอนสองประตูต่อสองโดยที่พวกเขาก็อยู่ช่วงล่างของตารางนะครับอันดับที่ แปด มีเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด คะแนนเท่านั้นเองครับในแง่ของ Head to Head ก็เป็นแชมร็อคโรเวอร์สที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะมา สี่ นัดรวดจากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดโดยที่วอเตอร์ฟอร์ดนั้นชนะได้นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าในแง่สถิติก็ย่ำแย่อาก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสวนทางเขาเรียกว่าเหนือกว่ามากมายสำหรับทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับแล้วก็ผลงานในช่วงระยะหลังๆโดยเฉพาะการเล่นในบ้านของพวกเขายิงเยอะมากๆนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่แชมร็อคโรเวอร์สครับคิดว่ามีดีพอนะครับที่จะยิงถล่มทลายในเกมค่ำคืนนี้ครับไปกันที่คู่ของโบฮีเมียนนะครับพบกับสลิโกโรเวอร์สโดยที่ก่อนเริ่มเกมนี้นั้นก็เป็นทางฝั่งของโบฮีเมียนหนึ่งสกอร์เสียหายต้องไปถึงสองสกอร์คล้ายๆกับคู่แรกเลยนะครับโดยที่โบฮีเมียนตอนนี้ผลงานค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับชนะสามแพ้ไปสองเกมจากการลงสนามห้านัดหลังสุดครับเกมนัดล่าสุดก็อย่างที่ทราบกันไปกับการเปิดบ้านเอาชนะแชมร็อคโรเวอร์สไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับโดยที่โบฮีเมียนตอนนี้ก็ยังคงเป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับยี่สิบเอ็ดนัดมีมีสามสิบหกคะแนนด้วยกันแล้วก็ที่สำคัญพวกเขาเตะน้อยกว่าแชมร็อคโรเวอร์สถึงสองเกมด้วยกันนะครับดังนั้นก็มีโอกาสที่ถ้าหากว่าเก็บผลการแข่งขันใน matchday ที่ในแมตช์ที่ตกค้างอยู่นะครับก็จะมีโอกาสที่จะขึ้นไปเขาเรียกว่าขั้วถึงอันดับที่หนึ่งก็เป็นได้นะครับณเวลานี้มีสามสิบหกคะแนนด้วยกันนะครับสำหรับทางฝั่งของโบฮีเมียนส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างสลิโกโรเวอร์สช่วงนี้ผลงานนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับชนะแค่สองเกมจากห้านัดหลังสุดนะครับแล้วก็แพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะกาเวยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่ณเวลานี้พวกเขาก็ยังเป็นรองบ๊วยอยู่นะครับสำหรับสลิโกโรเวอร์สนะครับอยู่อันดับที่เก้ามีสิบแปดคะแนนเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานในฤดูกาลนี้นั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในแง่ของโบอา head to head ก็เป็นโบฮีเมียนที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะมาห้าจากการเจอกันห้านัดหลังสุดต้องบอกว่าสถิตินั้นโบฮีเมียนขี่ยับเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผลงานในช่วงระยะหลังๆของโบฮีเมียนก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันแล้วครับแล้วแม้ว่าช่วงหลังๆนะอาจจะยิงประตูไม่เยอะก็ตามแต่นะครับแต่ต้องบอกว่าเซริโกโรเวอร์สพวกเขาเสียประตูค่อนข้างจะง่ายมากๆนะครับโดยเฉพาะการเล่นเป็นเกมทีมทีมเยือนนะครับแพ้สามจากสี่เกมหลังสุดมาแล้วนั่นเองดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่โบฮีเมียนครับคิดว่าวันนี้มีดีพอที่เปิดบ้านเอาชนะได้สองสกอร์การันตีอย่างแน่นอนครับไปกันที่คู่ของคอกซิตี้พบกับเซนต์แพทริกครับคอกซิตี้นะครับก็ต้องบอกว่าผลงานนั้นย่ำแย่สุดๆนะครับพวกเขาสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยจากห้านัดหลังสุดนะครับเสมอสองแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกันครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับด็อกเฮด้ามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยที่คอกซิตี้ณเวลานี้ก็ยังเป็นบ๊วยของลีกอยู่นะครับ ยี่สิบเอ็ด นัดมี สิบสี่ คะแนนเท่านั้นเองนะครับโดยที่ฤดูกาลนี้เตะมา ยี่สิบเอ็ด เกมนะครับพวกเขาชนะเพียงแค่ สอง เกมเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่าเป็นจอมแจกแต้มมากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของคอกซิตี้ครับส่วนฝั่งของผู้มาเยือนนะครับอย่างเซนต์แพทริกผลงานไม่แตกต่างกันเลยนะครับในช่วงระยะหลังๆนะครับชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นจาก ห้า นัดหลังสุดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้มา สาม เกมรวดไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดต่อกันครับเกมนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ต่อเดลี่ซิตี้คาบ้านเลยนะครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งโดยที่ด็อกเฮด้าณเวลานี้นะครับก็อยู่ขออภัยครับเซนต์แพทริกนะครับอยู่อันดับที่ หก ของตารางคะแนนมี สามสิบ คะแนนด้วยกันแม้ว่าจะมีแต้มมากกว่าเขาเรียกว่าเกินเท่าตัวก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าผลงานในช่วงระยะหลังๆนั้นไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่นะครับในแง่ของ head to head นะครับก็เป็นเซนต์แพทริกที่เหนือกว่ามากมายชนะ สี่ จากการเจอกัน ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโดยที่คอกซิตี้นั้นไม่สามารถเอาชนะได้เลยครับโดยที่โจทย์คู่นี้ก็คือทางฝั่งของเซนต์แพทริกบังคับชนะนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งคู่ค่อนข้างที่จะมีผลงานย่ำแย่ทั้งคู่นะครับส่วนทางฝั่งของเดลี่ซิตี้พวกเขาขออภัยครับทางฝั่งของคอกซิตี้นะครับพวกเขาก็คาดหวังนะครับที่จะเก็บผลงานแข่งให้ได้เพราะว่าผลงานย่ำแย่สุดๆณเวลานี้นะครับส่วนเซนต์แพทริกเวลาช่วงหลังๆก็ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นเองคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอกันสูงครับเชียร์ไปที่คอกซิตี้ครับคิดว่ามีเซอร์ไพรส์วันนี้เปิดบ้านไม่แพ้ครับ สามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงนะครับชอบก็คือแชมร็อค โรเวอร์สโบฮีเมียนและก็คอกซิตี้ก็หนักไปทางเจ้าถิ่นนั่นเองครับขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับทุกช่องทางออนไลน์ของ toonunited ด้วยนะครับแล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราที่ ไลน์ แอด แอด ตูน สี่สาม นี่ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ